โอเคครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Red Rangers นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมา ปั้น Sally สเลทนะครับ เป็นร่าง เป็น ขั้นสูงสุดนะครับ หรือว่าขั้นอัลตร้านะครับ ก็ผมสุ่ม5ตัวไปได้เลยนะครับ ไม่ล็อกเลยโอเคนะครับ มาดู skill แรกของมันกันนะครับ skill แรกมันจะ ให้อาหาร สร้าง barrier ในพื้นที่ 4 วิ นะครับ แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิต 40% ฟื้นฟูพลังชีวิต 40% ของพลังชีวิตนะครับ 7 วินะ แล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบแบบพรรคพวกของพรรคพวกนะครับ 4 วิ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ buff ดีนะ ทั้ง buff อมตะทั้งฟื้นฟูเลือดด้วยนะ ทั้งยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของศัตรูด้วยนะครับ ต่อไปมาดู skill ที่2กันนะครับ เป็นขว้าง slate นะครับ ขว้าง slate คือขว้างไอ้ที่มันถือเนี่ย มันเรียกว่า slate เหรอ ไม่รู้ <laughs> มีฟันด้วย เหมือนชากเลยอะเอาไว้แบบ เคยเห็นทีวี ขว้าง slate ยกเลิกทักษะประจำของศัตรูนี่เห็นทุกตัวอยู่แล้วนะครับ เห็นทุกตัวที่มาใหม่มาแบบไม่ได้เก่ามากนะ เห็นอยู่นะ เดี๋ยวผมกดโอเค แล้วก็ทำให้ศัตรูชะงักนะครับ คือ stun นะ skill นี้คือดีนะ เอาไว้ stun นะครับ แล้วก็ ลดอัตราหลบทักษะของศัตรูนะครับ ลดทักษะเอ้ยอะไรเนี่ยลดอัตราหลบทักษะ ก็ดีเหมือนกันนะ ทำให้มันโจมตีทีมเราโจมตีได้ง่ายขึ้นแล้วทีมมันหลบได้ยากขึ้นนะครับ นี่ครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็เหมือนกัน แต่มันแค่อันนี้มันเป็นแบบนานกว่า เอ้ยอันนี้มันช้ามันแรงกว่าแต่มันช้ากว่าไง ใช้ร่างอัลต้ามันจะดีกว่านะครับ แต่ถ้าจะปั้นเป็น9ดาวก็มันก็ต้องอันนี้อยู่ดีอะ แล้วก็มาดูความสามารถนะครับ เมื่อกี้ดูทักษะไปแล้วนะครับ ดูความสามารถกันนะครับ ความสามารถแรกก็คือ ในตาแห่งวิญญาณนะครับ Ranger นี้ความสามารถจะไม่ได้รับผลกระทบใดๆนะครับ มันคือในจุตินะครับ อันนี้ผมไม่พูดมาก โอเค แล้วก็ skill นี้ดีนะ ตัดแร่นะครับ อันนี้ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะ skill นี้คือตัดแร่นะครับ โอเค มา ผมยังไม่ได้ปั้นนะเพิ่งเปิดได้นะ เปิดได้ตั้งแต่เมื่อวานแต่ผมเพิ่งจะมาได้มีโอกาสมารีวิววันนี้นะ ปั้นพร้อมกับรีวิวนะครับ ครับ เมื่อวานผมเปิดไอตัวอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรตู้8 ปีไปนะครับ เนี่ยผมได้บาวไฟ ได้ตัวนี้นะบาร์บีคิว เป็นตัวที่ดีนะสองตัวนี้ แต่ผมมีแล้ว <laughs> ก็เลยไม่ได้ใช้นะครับ โอเคมาอัพกันดีกว่านะครับ มาผมจะเรียนกันกด กบผมไม่อยู่เหลือเลยอ่ะเออยัดไปเลยครับ โอ้คูณ2ด้วยดี สักครู่นะครับจิบน้ำแป๊บ โอเคครับมาต่อกันเลย โอเคทีนี้ผมก็สามารถปั้นได้แล้วนะ ชิ้นส่วนผมมีเยอะมากอะทุกคนดู ทุกคนดูเดี๋ยว มีเป็นร้อยอันนะ โอเค นับได้เลยครับ แค่นี้ พออยู่แล้วมีตั้ง100 อัน ไม่กลัวหมด โอเค กลายเป็น Sally สเลดข้างนะครับ ชื่อแปลกมากเลย บอไฟเก็บไว้บอไฟ เจิมอะไรไปหมดเลย ไอตัวนี้เอาไว้วิ่งได้ดีนะ ก็มี stage วิ่งมานะครับทุกคนใครไม่ได้เล่นเล่นกันได้เลยนะ กบฟ้าผมมีไม่เยอะ กบฟ้าผมยังไม่ครบไง อะไรเนี่ย มีชนิดด้วย มีชนิด นี่ประมาณนี้ครบไหมเดี๋ยวนับดูนะขี้เกียจไปออก1 2 3 5 6 7 8 9 10 11 12 13เฮ้ยเดี๋ยวไปนับข้างนอก นับผิด <laughs> ที่ผมไม่เอาที่ผมไม่อันนี้ผมนับผิดนะครับนี่ นี่ขั้นสูงสุด มีชนิด16 ตัวนะครับ เมื่อกี้จะนับได้20อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวถืออยู่เยอะแล้วนะ เดี๋ยวผมขอตีกิววอลแป๊บนึงนะเดี๋ยวค่อยรีวิวนะครับ โอ้ เมื่อกี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเอาป้อมโพนี่ก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอเอาไปดูก่อนว่าเขาให้เอาอะไรนะ โอเคครับเขาให้เอาป้อม5นะโอเคเพราะฉะนั้นผมจะตีป้อม5นะป้อม10ไม่น่าไหว โอเคมาตีแล้วนะ น่าจะแพ้ครับ ผมว่าน่าจะแพ้นะผมใส่อย่างนี้นะใส่ตัวกันบินไป2ตัวเอ้ยใส่ตัวบินไป2ตัวนะ เล่นตัวบินดีมาก ผมนี่ใส่ลอยป้อมคนอื่นไม่ดีเนาะ ผมใส่ลอยป้อมคนอื่นเก่งมากนะ มาดี โอ้ เอลซ่าเอลซ่าเอลซ่า อึบเอลซ่าไป skill แหวะโอ้โหไม่โดน เฮ้ยผมตีได้อยู่นะ ชนะเปล่าเนี่ย อะไร ไอ้โกดอท มันไม่ได้ขั้นไง ตายสองตัวเลย ผมใช้ตัวบินไปสองตัวนะ โอเคไทก้าเฮ้ยไหวมาก เขาไม่ค่อยแข็งนะ เอาเอลซ่าผมหายไปไหนเนี่ย ล้างครับ ยับเลยผมเนี่ย ไป เขาพัดมาผมจะได้กดบีบเขานะ ผมไม่ไหวอะ แพ้อะทุกคน ใครบอกชนะเนี่ย ผมก็ตีชนะหลายรอบอยู่นะบนกิวตำนานนะแต่ไม่ใช่ทีมนี้นะ ทีมนี้ถือว่าไม่นับ โอ้แพ้ทุกคนโอ้ มันก็ไม่แปลกหรอก <laughs> ทีมเขาเกียร์ตึงกว่าผมเอ้าลืมแคป เอ้ยยัง แคปโอ้ เกือบไปทุกคน ต้องชนะสักตาหนึ่งไม่งั้นไม่ยอม ผมขอไปดูคลิปเขาก่อน เรียกว่าอะไร L L L 46กับ L 53 L 46 L L 53โอ้เป็นหัวกิวอะ L 46ก็เลย L 46มีสองคนอะคนนี้คนนี้คนนี้ โอ้เกียร์ตึง มาผมลองไปสักทีนึง ห้ามแพ้เด็ดขาด ไปผมต้องสู้อย่างเต็มที่ และห้ามแพ้ รู้ละผมจะถอดตัวกันบินผมจะถอดตัวบินออกแล้วใส่เอลซ่ามาแทน ใส่เอลซ่ากับดาวินชีมาก๊อปมา ตัวบินนะใส่ทำอะไรไม่ได้นะ <laughs> เมื่อกี้ผมใส่แล้วมันผมก็แพ้นะ โอเค มาโอเคเอลซ่าไปแล้ว แก้ทางครับเขาเรียกว่าการแก้ทางฆ่าโกดอทเร็วๆ หยุด มากดกลับ อ้าวมันพัดอย่างนี้ผมก็พัดตี สวยทิ้งเขาค้าง เอลซ่าผมใส่ยาคิว ตายหน่อยตาย ตาย ผมเนี่ยตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวบินยาโอ้ตัวกันบินน่ะ โอ้ทุกคนแพ้ เหมือนจะง่ายแต่มันก็ไม่ง่ายมันก็ยากอยู่ดีอะ เฮ้ยไทก้าโอ้โหแตกโอ้โหหมดเละเลย ทุกคนเละอะ แย่กว่าตาที่แล้วอีก ผมยังไม่ไหวเลย โอ้โหทาโบนัสด้วย ปิดป้อมเลยดู ยังไงก็โอเค อะไรละ อยู่กิวนี้เราตึงขึ้นเลยอะ ผมเนี่ยแบบว่าไม่ไหวอะโอเคมาเข้าเรื่องกันดีกว่าทุกคนออกนอกเรื่องมานานละ มาวันนี้ผมก็จะมารีวิว Sally สเลทข้างนะครับ เรื่อง เกียร์ผมก็จะใส่กระเป๋านะแต่มันผมก็ไม่ถอดละ มารีวิวกันดีกว่าทุกคน มันไม่มี damage เพราะฉะนั้นผมจะ รีวิวด่านนี้นะด่านเดิม เอาไว้ทดสอบ damage แต่ผมก็จะเล่นได้มันไว้ทดสอบ damage นะทุกคน <laughs> แต่เนี่ยแต่ผมเนี่ยไม่ทดสอบนะผมจะทดสอบความ stun ของมันว่า stun ดีแค่ไหน ย่ากด auto ทำไมอุ้ยแร่500หรือเกียร์ก็ไม่รู้ เกียร์500นี่ไงเนี่ยโอ้แม่น stun อย่างแม่นอ่ะเดี๋ยวผมลองปล่อยอีกตัว ผมว่าใส่กระเป๋าดิอุ้ยหลบอย่างแม่นอ่ะ แหวะอุ้ยสวย แฟกทีแหวะ ใช้ร่างนี้มันจะ stun นานนะทุกคน เนี่ยโอ้โห ไม่ได้เดินเอาบาวล็อกมาทำไมเนี่ย เฮ้ยบาวล็อกเก่งมากนะทุกคนช่วงเนี้ย บาวล็อกอย่างแรงอ่ะ เดี๋ยวผมให้บาวล็อกตีดิเอ้ยอย่างเนี้ยอย่างแรงเลยอ่ะมัน stun อ่ะเห็นไหม ไม่ได้ขยับอ่ะทุกคน อีกรอบ แหวะเรียบร้อย <laughs> เฮ้ย stun ไปข้างหลังเลยอ่ะ ไม่ได้เดินนะทุกคน เอามาเอามา ผมไม่ได้เดินนะทุกคน โอ้โหยังดีอะ บาวล็อกอะดี <laughs> บาวล็อกแรง เรียบร้อย นี่จบไปเลยได้นะ จะได้เป็นการเพิ่มเลเวลไปด้วยนะครับทุกคน ไปเลย โอ้โหยังชิวอะ มัน stun แม่นมากอะเฮ้ยเดี๋ยวคูณ2เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเป็นกระเป๋าด้วยนะ กระเป๋าดูเหมือนจะใช้ skill บ่อยกว่านะ อันนี้มันบวกอะไร อ๋ออันนี้ก็บวก อ๋อ แต่มันบวกอันนั้น เฮ้ยแต่พลังหลบหลีกเยอะ พลังหลบหลีกเยอะมากทุกคน แหวนด้วย แต่ผมก็ไม่ใส่นะแหวนอะ แหวนมาใส่ตัวอื่นดีกว่านะ เนี่ยใส่กระเป๋าดีกว่าทุกคน กระเป๋า เนี่ยอัตรา skill ต้อง50กว่า อัตราหลบหลีกด้วย แต่ว่าอัตราหลบหลีกเยอะมากเลย ดูอัตราหลบหลีก อ๋อ อัตราหลบหลีกมีแค่เท่ากระเป๋านะ เนี่ยอัตรา skill อัตราใช้ skill 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ ลองใหม่ ลองใหม่ ด่านเดิมนะครับ พอผ่านด่านนี้ผมจะไปเล่นด่าน 444 นะ 444 นะครับ ผมจะดูว่ามันจะ stun ดีขนาดไหน โอเค ไปละ มาปรับหน้าป้อมวิ่งเร็วด้วยนะ อาจจะเป็นเพราะเดือนนี้ด้วยนะ buff นะ เนี่ย โอ้โห มาลองตัวเดียว ลองปล่อยแค่ตัวเดียวเลยมา น่าจะแบะแหละ โอเค น่าจะปล่อยไปรัวๆ ขีปนาวุธช่วยกัน โอ้บากิมาทำไมเนี่ย โอ้ทุกคนไม่มาเลย ผมอยากดู skill มัน บากิมาช่วยทำไมเนี่ย เอาใหม่ทุกคน เอาใหม่ ปล่อยรัวๆเลยว่ะตัวเนี้ย เนี่ย buff ปึ๊บ อ้าวแล้วยิงแจะเรียบร้อย ตัวต่อไปมานี่ก็น่าจะพอดีอ่ะเดี๋ยวยิง ยิง วับตัว แต่โอ้โหโดน stun ทุกตัวทุกคน stun แม่นจริงอ่ะ เตะ แต่ก็บางไปหน่อยนะ เออ สวย stun เป๊ะเรียบร้อย stun อีกที stun stun เออวิเรียบร้อย แล้ว stun อีก เออ เรียบร้อย นี่ stun อย่างเดียว ข้อเสียคือมันมี damage ถ้ามันมีแบบสัก3,000% 2,000%ก็ยังโอเค ได้มี damage หน่อย ตัวนี้เหมาะกับการ buff กับ stun เท่านั้นนะครับ ไม่เหมาะกับ damage โอ้โห ผมหาบาวเอาบาว01มาช่วยดีกว่า มันไม่มี damage ไงมันตายไง เอาบาว01ใกล้ เอา01ชิดอ่ะ โอ้โห stun ไม่ได้เดินอะ ไม่ได้เดินนะทุกคน โอ้โหแทบไม่ได้เดิน บาว01 skill สิโอ้โหบาว01ไม่ยอมใช้ skill ทุกคน ทั้งตัวก็ได้อะ เออใช้แล้วฟื้อโอ้โหบาว01ก็แรงจริง บาว01แรงเกินไป โอ้โห stun แบบ stun ให้มันไม่ได้เดินนะโอเคพอละ น่าจะนานเกินนะทุกคนไป PVP ดีกว่า ผมไม่อยากอัดนานมากนะเพราะเดี๋ยวอัดนานแล้วมันจะ ทีมนี้เลยตึงๆเนี่ยมาเลย ขอตึงๆอ่ะทุกคน มีตัวบินไหมไม่มีอ่ะ ไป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  ผมจะเล็งที่ตัวนี้เท่านั้น ผมจะเล็งที่ Sally สเลทเท่านั้นนะครับ สเลทที่คอแบบ <laughs> ตั้งชื่ออย่างแบบอะไรก็ไม่รู้ทุกคน stun นะ เฮ้ยเนี่ย stun ข้างหลังนะข้างหลังทุกคนเห็นข้างหลังไหม โอ้ยอะไรเนี่ย ไม่พัดกลับได้ไหม ให้ดูก่อนโอ้ยไม่ไหวพัดเถอะ เดี๋ยว Sally สเลทผมจะตายหมดนะเฮ้ยเนี่ยเมื่อกี้เห็น skill ไหม เป็นรูปไอ้อะไรก็ไม่รู้ที่มันปาไปอะน่าจะเป็นสเลด เพราะมันบอกว่าโยนสเลดอะ skill มันบอกว่าปาสเลดโยนสเลดมันจำไม่ได้นะ เนี่ยโอ้โหโดน เฮ้ยโดน stun อย่างดีอะ ไม่ปล่อยตัวแล้วมา เฮ้ยถือว่าใช้ดีมากนะทุกคน ใครไม่มีตัว stun ดีๆนี่ใช้เลยนะตัวเนี้ยผมแนะนำเลยดีมากนะ ต้องหนีดิเนี่ย มา นี่มันแค่ ทองสองมันไม่ได้ตึงอะไรมากนะทุกคน ผมแค่อยากให้ทุกคนดูว่ามันโหดมัน stun ดีขนาดไหน เอา5ตัวพออ่ะเดี๋ยวตัวกันบินไปยิงอีกตัว เอาโทวับไปตัวอ่ะ โอ้ ตึงมากทีนี้สเลดผมหายไปเลยหมดเนี่ย อ่ะปล่อยไปเถอะเดี๋ยวแพ้ เอาลืมเปลี่ยนทุกคน ลืมเปลี่ยนทีมเอ้ยไม่ใช่ลืมใส่ตัว ผมลืมใส่ตัวในทีม2มาทุกคนไม่เป็นไรอ่ะปล่อยทุกตัวเลยอ่ะ โอ้อดให้ทุกคนดูรีวิวเลย เล่นอะไรของผมเนี่ย เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมเล่นเสร็จดีกว่าทุกคนมันเดี๋ยวทุกคนจบแล้ว เจมมืดอย่างแม่นนะทุกคน เจมมืดเขาแม่นจริงสงสัยใส่ดาบสงสัยใส่เกียร์แบบโจมตีโดนแน่นอนแน่นอน เอ้า เฮ้ยทำไมไม่ใส่แต่ทำไมมันแม่นจังอะทุกคน ผมโดนทีเป็นหมู่เลยอะเจมมืดอะ โอเคโอเค เฮ้ยทีมบอทกระตึงนะเนี่ยมีบอสเอ้ยมีไอ้อะไรบาวล็อกด้วย น่ากลัวนะบาวล็อกอะ ผมเจอทีที่ผมร้อนอ่ะ5ตัวนะอ่ะ ไป ไปไปไป เล่นไม่ได้เอ้ามีตัวบิน แล้วผมไม่เอาตัวกันบินมาคืออะไรเนี่ย ไม่ประมาทแล้วทุกคนปล่อยทุกตัวละ เดี๋ยวผมแพ้ไง ผมอยากให้ดู skill สเลด ดู skill สเลด ไหนเนี่ยสเลดอะตายอะ <laughs> สเลดมันบางอะทุกคนมันตายเลย แต่มันก็อึดนะมันก็เอ้ยไม่ใช่มันอึดมันดี มันโจมตีดีนะ skill สเลดน้อย ไหนเนี่ย ไหนสเลดผมเนี่ยทุกคน ตายหมดแล้วเลยเนี่ยผมเห็นตายเนี่ย อึดๆหน่อย เออเออเออ ใช้ skill ดิใช้ skill เออเมื่อกี้ใช้เนี่ยใช้ skill แล้ว ดู stun ไหมตัวไหนตัว stun ไหม ลองดู ปล่อยสเลดอย่างเดียวเลยนะ เออเนี่ย บากิโดนไหมบากิโอ้บากิเอออึดเกิน พลาดอย่างเดียวเลยบากิโอ้โห เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหว เหยียดมูลตัวนี้ ฆ่ามันทิ้งมัน เออตายโอเคสเลด เออเนี่ยเป็นรูปกล่องข้อความแล้วเครื่องหมายจุดๆนะทุกคนเนี่ย นี่คือ skill ของสเลดนะเครื่องหมาย stun ตายได้แล้วโอ้โหอึดเกินสเลด stun รัวเลยว่ะ เดี๋ยวผมให้ดู skill ของสเลดขอตีคนกากๆหน่อย ตีคนแบบกากๆหน่อยนะ เอ้ยตีเดอะราเชนดีกว่า ทีมเขาไม่ได้โหดมากเหมาะสมกับการ test สเลดของผม ทีมนี้แหละเนี่ย ผมเอาไว้ test ตัวนะทีมนี้ ที่ใส่P100เพราะเอา test ตัวได้แหละ ผลล่าสุดมีนาคลี แล้วผมจะใส่ตัวยืนไปตัวหนึ่งนะสองตัวอะไรก็ได้มาจะได้อึดๆสามเลยอะ มามันจะมีธาตุน้ำธาตุไม้นะ ตัวยืนของผมคือตัวหนึ่งนะตัวหนึ่งแน่นอนโทวะ โบทขี้ไม่เอาอะ โบทขี้ไม่ได้ยืนขนาดนั้น นี่ตัวนี้แน่นอนโอ้โหไม่ใส่เกียร์ ดูยางผมไม่ใส่เกียร์ผมไม่ใส่แหวนนะ ใส่นี้ไปอะ ได้เร็วๆอ่ะเนี่ย ใส่มั่วเลย คาถาด้วยมา คาถาคาถา เป็ดโอ้โหไม่มีรถแร่เลยถอด รถแร่ไปไหนหมดรองเท้า รถแร่โอเคใส่รองเท้า แค่นี้แหละทุกคน ดูยางนะ เป็นธาตุน้ำธาตุไม้ ดูยางตัวหนึ่งนะ ดูยาง ก็อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือ เอา เดี๋ยวมันธาตุอะไรเนี่ยตัวนี้ อ๋อเนี่ยเอาไม่ได้ปั้น ทุกคนไม่มีโคดี้เหรอ หรือผมตาถั่วนะ อ๋อ <laughs> เออจริงตาถั่วจริง โอเคทุกคนตัวยืน3ตัวนะผมจะใส่ไปแบบนี้ แล้วผมจะไปตีกับเดอะเชนนะ ผมยังไม่ได้ใส่ชนะนะผมแค่จะใส่มาแบบ มาเทสตัวเฉยๆนะ ไม่แร่นะฮะ Sally สเลทนะ ไปเลย เอ้ามีตัวบินโอ้ ใครบอกให้เล่นตัวบินเนี่ย ตัวยืนนี่ไว้ใจได้นะทุกคนตามตัวนี้ ไงเนี่ยโอ้โห <laughs> โทวัตโดนสตันแบบรัวเลยอะทุกคน ไม่เล่นละอึดเกิน บาวล็อกแรงเกินนะตายหมดเลย นี่ขนาดทีม เอ๊ะ มีสมโชคด้วย แต่ผมไม่ตีนะตีไปก็แพ้ใช่ไหม เอาเป็นอ่ะอยู่27อ่ะไม่รู้มีตัวบินไหมผมไม่กดดูทีมนะ ไป โอ้โหมีดาวินชี เออโอ้โหโทว่า <laughs> เอ้ยเดี๋ยวกู ไม่ปล่อยตัวยืนแล้วนะปล่อยแค่สองตัวนี้พอมันไม่ได้ทำอะไร โอ้โห ทุกคนดู ไม่ได้เดินอะ ไม่ปล่อยแล้วไม่ปล่อยตัวยืนแล้ว นี่เดินนะพูดง่ายๆ โอ้โห ไม่ขยับเลยดูดิ โอ้โหสวย คนนี้นักเรียนไปกันไว้อีกไม่ต้องพัดคืนแล้วทีนี้ Sally สเลทไปเยอะๆนะ ไปยิงยิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่ได้เดินตุ๊บตุ๊บตุ๊บเรียบร้อย ตัวไหนได้ก็ขยับนะทุกคนยกเว้นการก๊อปนะ ดูท่าไม่ไหว ไปเออเนี่ยตัว stun แบบ stun แบบปุ๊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 บเลยอะทุกคน stun จนตายอะโทรว่าไปตีหน่อยโทรว่ามี damage นะ โอ้โห stun แบบดีอะ stun ดีเกินอะทุกคน โทรไปอีกตัวดิ โอ้โห stun เกินนะทุกคน โอเคผมว่าจะนานพอละเดี๋ยวผมไป นี่ทุกคนสำหรับคลิปนี้ครับนะครับขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ